ເດີທຸກຄົນ ອັນນີ້ນະ ມັນເປັນທາງເສັ້ນປົກກະຕິເລີຍ ເສັ້ນປົກກະຕິຈາກປາກເຊໄປດ່ານຊ່ອງເມັກ ແຕ່ກີ້ຫາ ເປັນຫຍັງເຂົາຈຶ່ງເກັບເງິນຮູ້ບໍ່? ແຕ່ກີ້ຫາມັນເປັນທາງເສັ້ນນ້ອຍໆ ທາງເສັ້ນນ້ອຍໆ ທາງສອງເລນນີ້ນະ ແລ້ວກໍເຂົາມາຂະຫຍາຍເປັນສີ່ເລນ ຂະຫຍາຍເປັນສີ່ເລນ ແລ້ວເປັນຫຍັງເຂົາຈຶ່ງເກັບເງິນຮູ້ບໍ່? ເນື່ອງຈາກວ່າມັນເປັນບໍລິສັດສ່ວນບຸກຄົນ ເຂົາມາລົງທຶນເຮັດ ບໍ່ແມ່ນລັດຖະບານເຮັດ. ຄັນລັດຖະບານເຮັດນີ້ ເຮົາຄົນທ່ຽວທາງນະກໍບໍ່ໄດ້ເກັບເງິນ ແຕ່ວ່າອັນນີ້ນີ້ມັນເປັນຂອງບໍລິສັດສ່ວນບຸກຄົນ. ສົມມຸດວ່າຂ້ອຍເປັນເຈົ້າຂອງບໍລິສັດ ເອົາ ຂ້ອຍລົງທຶນມາ ຂ້ອຍມາເຮັດທາງໃຫ້ເຈົ້າສຳປະທານປຸບ ເພາະສະນັ້ນຂ້ອຍຕ້ອງເກັບ
ໃຫ້ມັນມອດແປັບ.
ຜ້າມັນເປັນເບີໆຈັ່ງຊີ້ ເສັ້ນຜ້າມັນ. ປົກກະຕິກ້ອງໂກໂປຣ 10-20 ປີຍັງບໍ່ເພ. ນີ້ເປັນເສັ້ນຜ້າຈັ່ງຊີ້ ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ.
ກຳລັງເປັນຂອງຍາຍ ມັນກຳລັງມາຂອງຍາຍ ຕອນໄປກໍຍັງດີໆຢູ່.
ມັນເທື່ອມັນກະທົບກະເທືອນ.
ຫາກແບັດມັນຍັງເປັນໄຂ່ໆ.
ເອົ້າ ໂອ້ ໜ້າກິນບໍ່ໄດ້ ຂໍໄຂ່ໃສ່ໄຂ່ມົດແດງ. ໂອ້ ບາບບໍ່ເອົາໄຂ່ມັນນີ້ ຮະ?
ເຍອະແຍະ.
ໂອ້ ເຮັດຈັ່ງໃດນີ້? ເອີ ມັນກັດກູ.
ຄົນຫຼິ້ນຢູ່ແຕ່
ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິດທຸກຄົນ. ຕອນນີ້ກະມາຢາມນ້ອງຊາຍເນາະທຸກຄົນ ເນື່ອງຈາກວ່າບໍ່ໄດ້ມາດົນລະ ບໍ່ເຫັນລົງຄລິບຫຼາຍມື້ເຕີບ. ມາເບິ່ງວ່າຈະກ້ອງເພບັດນີ້ ຕາຍຄັກ. ດິນຢູ່ນີ້ເຂົາຊື້ເອົາເບິດແລ້ວ. ໂອ້ ເສຍດາຍເດ້ ກວ້າງຂະໜາດ.
ບໍ່ບິກ
ອອກນີ້ບໍ່ໄດ້ແລ້ວບັດນີ້ ອອກນີ້ເປັນດິນເຂົາໄປແລ້ວບັດນີ້. ອອກໄປນີ້ນະ ອອກຫຼັງບ້ານບໍ່ໄດ້ແລ້ວ.
ບໍ່ບິກ
ຮະ?
ອອກຫຼັງບ້ານໄດ້ຢູ່ ຫຳໜ້ອຍຢູ່.
ຊື້ເຂົ້າມາໃຫ້ບ່າວຫຳນ້ອຍ ບໍ່ມີເຂົ້າກິນ ຊື້ເຂົ້າກັບ
ນີ້
ຂອງກອກຂອງກິນອີສັງ
ນີ້
ສະມະເລເທເມົາ ໄຂ່ເຂີຍອາຫານ. ທຳອິດວ່າຊິບໍ່ມາເດ້ ວ່າຊິໃຫ້ເພິ່ນລອງໃຊ້ຊີວິດຕົວເອງຄືເກົ່າ. ຖ້າບໍ່ມາກໍຈັກຊິເອົາໃສມາກິນເຂົ້າ.
ແມ່ ມາເບິ່ງຫຍັງ?
ໂອ້ ຜັກຂາຍດີເວີຍ ຈົນບໍ່ເຫຼືອ. ຜັກບ່າວຫຳນ້ອຍຂາຍດີເກີນ ຈົນເຫຼືອແຕ່ສ່ຳນີ້. ຍ່ຽວໃສ່ບໍ່ວະນີ້?
หืม
ป้านี่กัดเป็นบ่
ใช่
นี่
ว่าจะแปะ
โอเคกำลังลงอันนี้
กัดเป็นบ่
เอาขึ้นลายแท้ มันกัดใช่ปะ
สาว ปลาปักเป้า
นี่มันบ่กัด
เฮ้ยจะให้มันใหญ่นะ
กินนอนมันก็ใหญ่มันถึงลง
ฮิต้าน้องจับ ฮิต้า มันบ่กัด
เอามันคือบ่ใหญ่ขึ้น
ตอนนี้มันบ่กัดไหน
มันคือบ่ใหญ่ขึ้นปลาปักเป้า
ฮิต้าบ่กัด บ่กัดไหน มันกัดบ่กัด บ่
ปิ้งหมูแกะ
บ่ขอยจับ
สีใดแหละเดี๋ยวเบิ่งคือก่อน
แจ่วออก แกะแจ่วออกตา
สีเหนือบ่
นะ
เอาแล้วบ่เข้าคือบ่
นี่
เอาแล้ว
ได้ฮิต้า น้องนี่ขอยจับได้
เด้น้ำปลาน้ำปูน
โอ้ยนะ
เอา เป็นนัวพริกปลาแดก
มันบ่กัด
อยู่ได้จักมื้
น้องจับเบิ่ง บ่กัด
อย่างไอ้เนาะปลาไปอยู่บ่อนพุ่น
เอาไหมเอาไหม
นี่ว่ามันกว้างโพดบัดนี้ ปลามันเบิดเลยเด้
มันบินมันบิน
เออย้ายไปอยู่ทางหลังบ้าน
มันบ่กัดบ่ มันเอียงเกาะ
ย่างอยู่อันน่ะ
มันบิน มันบ่มันเอียงเกาะมันบ่กัดบ่มันบิน
400 400แต่มีแต่ต้นน้อยๆ
นี่
อย่าจับมันแห้งที่มันสิตายฮะ
มีแต่เกลือไหม
ปลาปักเป้า
ใส่ยับ
กินได้หรือบ่ปลานี่วะ
ไม่เอาอยู่ผีไหม
ได้
ใช่ว่าเขาเห็ดจังได๋ให้มันไข่ๆนะ เอาเบิ่งเห็ดให้มันไข่ๆเบิ่ง
ตาหัก
จูบปากมันเอา
ตาหักเนาะ เป่ามันเนาะ
ใส่คือบ่ไข่ มันตัวน้อยโพดติ
ไข่
อีหยังอยู่ทางกลาง
จักสิบ่ว่าบ่
ตาหักเนาะมันตุ๋ยฮะ ถง
เมตาหางนอนนี่
ถงมันด่าคือถงนี่ตาเลย
เอา
จะนอนมันก็ไข่ไงดิ
จับมันแห้งติละ
ถ้าลงน้ำมันก็บ่ไข่
โอ้ คันมันใครมันตุ๋ยเลยนั่นน่ะถงมันนะ
แบบมันห้ามปลายมันดูดลมมันไข่ใช่ไหม
โอ้
เอาไปไว้เนี่ย จะใส่บุสองถุง ใส่เห็นยังสองถุงที่สอง
เอา
อันนี้ก็อยากซอยแท้ๆเว้ย
โอ้ได้แล้ว
มันหลายอยู่ถุงหนึ่ง
ฮะ
ได้แล้วนี่ ดีได้แล้ว
อย่าให้ใจจับมันไปปล่อยมันไปปล่อยมัน
ไม่บอก
แล้วสิกินปิ้งหมูกันนะทุกคน ห่านนี่เจียวบ่แซ่บปานใด ห่านตัวนั้นแซ่บเจียวตับ แต่ก็แซ่บอยู่ แต่ก็บ่แซ่บปานใด
หน่อยเออให้มันหน่อยอะไรให้ขึ้นไป
ตอนอยู่เฮือนหันยังดีอยู่แต่ว่าถือไปบัดสุดท้ายแล้วหมอดแป๊บ
ผ้ามันเป็นเบอร์ๆจังซี่ เส้นผ้ามัน ปกติกล้อง GoPro 10-20 ปียังบ่เพ มันเป็นเส้นภาพจังซี่ เรียบร้อยแล้ว
มันกำลังเป็นของยาย มันกำลังมาของยาย ตอนไปก็ยังดีๆ อยู่
มันเทื่อมันกระทบกระเทือน
หากแบตมันอยากเป็นไข่ๆ เป็นนำแบตไปจ้ะ
บ่ ปิดกับโตกล้องนี่ เห็นว่ามันเป็นแบบเบลอๆ จังซี่ มันเป็นเส้นนั่น
หรือว่าสากใหม่ได้บ่จัก ลองสากดู
เพ
โอ้ ตอนอยู่เฮือนก็อันนี้อยู่ กดได้ยังเบิด ซาป้ากำลังว่าสิถ่ายเอาว่ะ ถ่ายบ่ได้
แล้วถืกเลขก่อน มื้อแลง กล้องเพเนาะ เปิดบ่ขึ้น เขาคิดการไกลขนาดใด เจ้าของดินเขาเนี่ย เขาเจาะน้ำบาดาลนะทุกคน เขาซื้อปุ๊บเขาก็เจาะน้ำบาดาล เดี๋ยวดินเฮือนมึงนี่เขาก็สิถามซื้อดอกนี่นะ เขาอ้อมฮั้วไว้ ล้านเปอร์เซ็นต์ว่าเขาต้องปลูกผักแน่นอนเนาะ เพราะว่าดินแถวนี้มันปลูกผักได้ นี่เขาเจาะน้ำบาดาล เห็นบ่ทุกคน อ้อมไปจนสุดพู้น แต่นี่ฮอดพู้น กว้างขนาด เขากวดเบิด ล้านเปอร์เซ็นต์เนาะ ว่าเขาต้องปลูกผักแน่นอน เพราะว่าดินแถวนี้มันปลูกผัก มันปลูกผักงามเลยนี่ นี่เขาซื้อไว้ เขาเฮ็ดธุรกิจนี่ เห็นบ่นี่ เขาก็เปิดขึ้นมา เขาก็สิปลูกผัก บัดนี้ปลูกไปสุด ปลูกไว้ส่ำสิขาย เพราะว่าเบิ่งติ สังเกตผักที่ปลูกนี่ทุกคน เบิ่งแต่กกมะม่วงนะ เสียบไว้ซื่อยังเป็นหมากบักหลายๆ นี่ หมากม่วงยังเต็มเลย ปลูกอีหยังแถวนี้มันก็พอเป็นเบิด เขาก็คนที่มีทุน เขาก็มาซื้อดินไว้ เขาก็มาปลูกผักบัดนี้ ปลูกผัก ผักมันผัดราคาแพงสมัยนี้นะทุกคนเนาะ คือบ่คือแต่กี้ เดี๋ยวนี้โลหนึ่ง 5,000 10,000 ผัก นี่เห็นบ่นี่ เสียบซื่อๆ เด้นี่ เสียบไว้ซื่อๆ ก็เบิ่งติ ขึ้นบักงามนี่ มันปลูกหยังมันก็เป็นเบิดแถวนี้เขาก็เลยมาซื้อดินอยู่ทางข้าง เสียดายเนาะคันเรามีทุนเราก็เฮ็ดคือเขาได้อยู่ แบบมีเงินเย็นหั้นนะบ่แม่นเงินร้อนหั้นนะ เงินเย็นแล้วก็ซื้อดินไว้ซื้อดินไว้ซื้อดินไว้ คือแบบนี้นี่เขาปลูกผักยาวไปฮอดพู้นส่ำสิรวยเลย อ่างก็ยากมาอยู่เห็นบ่เสียบผักซื่อๆนี่ยังเป็นนั่น ปลาก็ยากมาอยู่เนาะ
แตกเด้ เออมันแตกวู้ อย่า
พี่น้องเราจะไปถ่ายคลิปมาลายอยู่เลย เดี๋ยวนี้มันเป็นสถานที่ สนุกไปเบิ่งพี่น้อง
กำลังหาไข่มดแดงเนาะไอ้อึ่งเบิ่งไว้เด้อวิธีแหย่ไข่มดแดงเพื่อสิได้กิน ไข่หนึ่งนี่ก็
คือมีห้อยแง่เข้าไปน่ะ
ตัวบาไปตรง
ฮะ
แม่เขาแง่ก่อนน่ะบ่จัก
ไผสิมาแหย่
ยิ้มแน่เบื้องหน้า
ไอ้ตีไปแล้วมาเขาแง่เดี๋ยวสังเกตเบิ่งหมูแดงมันสิไต่แต่ละมือบ่ได้มีเลย
ไปหา
แม่นบ่
ข้างมันก็คือแบบมีห้อยเจาะเข้าไปนะ ลองดู
เขาแหย่แล้วบ่ แหย่ไข่มดแดง
อย่า
มีบ่
ผม
ประหยัด
มันก็เหยียบบนไม้นี่ติแล้วก็ตุบลงมาน่ะ
ประหยัดนี่
มาหน้ามานี่ลงมา มานี่มันน่าจะไหน
โอ้หลายขนาด
มีบ่ โอ้ น่ากินบ่ได้ขอไข่ใส่ไข่มดแดง
กินกิน
กินกินกิน
เอาไข่เก็บเอา
เขาบ่บาปว่าเอาไข่มันนี่
บ่หอก
อยากตาก
เดียว
เนี่ยไข่มดแดงเนาะ เออหมดหลายอย่าลงมาเด้อ
เวะ
หมดกัดออกเบะ
เกือบแม่ได้ด่ะ
เบะหมดกัดมึงเบะ <laughs> เซ็ตเซ็ตเซ็ต อย่ามาด้าหมดสิกัด
ก็ยังอะไร
เอาหน้าออกหมดนะ
ออกนะหมดมันตกลงมาฮะ บักเบะหมดกัดเดี๋ยวเซ็ตบัดนี้เซ็ต
โอ้
อุ้ยได้
มีบ่
โอ้ย
อ่ะ มีอะไรจันสิหัว
ฮะ
เยอะแยะ
โอ้เฮ็ดจะได้นี่ เออมันกัดกู มันคาบไข่มันหนีเว้ย มันคาบไข่มันหนี เช็ดบักเบะบักเบะหมดกัดเบะเบะไว้พี่เบะ เบะพี่ไว้นะเบะ มา เบะมา หมดกัดหมดกัด ใช่ หมดกัดหำบ่เบะ ใช่ โอ้หมดกัดปากมัน เบิ้งจะออกให้นี่ หมดกัดหำบักเบะ
น้ำคืออะไร ข้าวก็บางแง่
ไม่ได้เตือขวดใส่ไข่
มันได้จุ๊บกัน
โอ้หมดพี่ดึกพี่เดือ
เป็นไง
ว้ายไม่ช่วยกินจ่อย
เสร็จแล้วบัดนี้เอา
เราก็ต้องใส่น้ำ ซาแต่กำอยู่เพื่อนไข่มันถึง
ตาก็จุ๊บแล้ว
เขาแง่ก่อน
เรื่องอะ กระโปรงคือเป็นแนวนี้ กระโปรงคือข้างหลังคือเป็นเหลี่ยม
ยาย
ใส่พริกผักว่าจ้ะ
บ่พี่ดอกแต่มันตุย
แม่ข้าวเหนียวเลย
แล้วมันเป็นยังไง
มีแต่ไข่รีบ
นั่นแหละจะตุย
โอ้
ใส่ต้มปลาได้อยู่
สำนี่นี่
เออ
อันนี้เจ็บเจ็บ
มันบ่มีไข่แม่เป้งมีแต่ไข่เป็นหมุดธรรมดา
เออ
คนอยู่ท่านโต๊ะเด้
คันจะเป็นแม่เป้งอะมันสิใหญ่
ท่านโต๊ะกูจืด
เออหมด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 
ลูกปลา
บอบบี้ก็เยี่ยมมัน
หมดมันสิกัดเจ้าด้า
สักปลามัน
มึงบอกเหตุ มึง
นับเด้อหมดกัดเจ้าเด้อ จัดการมันมันสิกัด
มามา
ระวังมันกัดเจ้าเด้อ มีหดไข่ตึงซับ
คนยังหัวโต
เดี๋ยวไปตีมันนะละ
ตัวนี้ของเสียมัน
เกี่ยวกับฝนตก ไข่มันเป็นไง
ว่าคนโต๊ะกับไข่มันสิจึง คนโต๊ะห้ามมันดิ
อันนี้ก็จะหักน้องเสีย
อืม
มันคือบ่ใหญ่แหละบ่
ได้ชำนี้บ่ได้ดอกขัวขี่ ได้ไข่น้อย
โอ้ มันอันนั้น
พี่ชายก็ซื้อ
มีแต่ไข่น้อยๆ
แล้วก็ข้าว เครื่องปรุงเนาะเอาก็เลย กินแยงเอาไข่หมูแดงมาพี่น้องเพื่อจะมาขวดใส่ไข่ ข้าวไข่หมูแดง ก็ได้อยู่น้อยหนึ่งนี้
แบะ แบะ เมื่อยแห้งเนื่องจากว่าปบ หมดมาไล่กัดก็เลยแล่นแท้แล่นว่า ก็เลยเมื่อย กำลังกลับบ้านนะทุกคนนะตอนนี้เนาะ
อุ้ยเบะ
เรือทางเสร็จเนี่ยทุกคนบางคนเห็นคนไทยมาหลายคนขนาดอะไรก็โพสโอ้ ทางด่วนอยู่ลาว ทำไมมีสัตว์ทำไมมีวัวมีควายวิ่งอยู่ ทำไมไม่เหมือนทางด่วนที่ประเทศไทย อันนี้เดี๋ยวสิแก้ข่าวเลยทุกคนทางที่ทุกคนข้ามมาจาก ปากเซ <coughs> ข้ามมาจากอุบลซองเมกนี่นะมาหาปากเซนี่มันบ่แม่นทางด่วนเด้อทุกคนแต่ว่าเขาสิเก็บเงินซื่อๆนี่เขาจะเก็บเงินนี่เนาะคนหนึ่ง
สองเมก
10,000 9,000
เก้า ไปกลับ
มันบ่แม่นทางด่วนที่ทุกคนขี่รถมาว่าอ๋อ เพราะว่าอยู่ไทยเนาะเวลาอยู่ไทยนี่เวลาเขาเก็บเงินค่าทางนี่จะแม่นทางด่วน ตอนอยู่ลาวนี่บ่แม่นได้อธิบายสู่ฟังเด้อ คืออยู่ไทยเนาะเวลาไปไทยเนาะ คือทางแบบนี้เก็บเงินนี่ มันจะเป็นทางด่วน แต่ว่าอยู่ลาวนี่มันบ่แม่นทางด่วนเลยทุกคนอันนี้นะมันเป็นทางเส้นปกติเลย เส้นปกติจากปากเซไปด่านซองเมกตะกี้ฮะ เป็นหยังเขาจึงเก็บเงินฮู้บ่ตะกี้ฮะมันเป็นทางเส้นน้อยๆทางเส้นน้อยๆทาง2เลนนี่นะแล้วก็เขามาขยายเป็น4เลน ขยายเป็น4เลน แล้วเป็นหยังเขาจึงเก็บเงินฮู้บ่เนื่องจากว่า มันเป็นบริษัทส่วนบุคคลเขามาลงทุนเฮ็ดบ่แม่นรัฐบาลเฮ็ดคันรัฐบาลเฮ็ดนี่ไงเฮาคนเที่ยวทางน่ะก็บ่ได้เก็บเงินแต่ว่าอันนี้นี่มันเป็นของบริษัทส่วนบุคคล สมมุติว่าข่อยเป็นเจ้าของบริษัทเอา ข่อยลงทุนมาข่อยมาเฮ็ดทางให้เจ้าสัมปทานปุ๊บ เพราะฉะนั้นข่อยต้องเก็บเงินเอาเองเพราะว่าข่อยเอาเงินข่อยเฮ็ดทางเด้ข่อยก็ต้องเก็บเอาเอง แบบนี้แหละทุกคนเห็นบ่ที่ทุกคนขี่เข้ามามันมีหลายด่านหลายด่านนะจากปากเซมาจากซองเมกมาหา ปากเซกะมีอยู่ประมาณ 3-4 ด่านเป็นหยังคือมีหลายด่านฮู้บ่เพราะว่าเขาจะแบ่งกันเฮ็ดบริษัทนี่จะเฮ็ดฮอดนี่เด้อ บริษัทนี่จะเฮ็ดฮอดนี่เด้อบริษัทนี่จะเฮ็ดฮอดนี่เด้อมันก็เลยเป็นส่วนไผส่วนมัน ไปฮอดด่านคนใดคนนั้นก็เก็บเอาเงิน ไปฮอดด่านคนใดคนนั้นก็เก็บเอาเงิน จนจุบค่าที่ลงทุนไปเฮ็ดทางไป เพราะว่ามันเป็นอันนั้นเด้ แบบว่า มันเป็นแบบบุคคลเขาเฮ็ดบริษัทส่วนบุคคลนะ เขาลงทุนเฮ็ดทางเอง เขาก็ต้องเก็บเงินเอากับประชาชน ถ้าว่าคันรัฐบาลเฮ็ดน่ะ น่าจะบ่ได้เก็บ แต่ว่าอันนี้มันบ่แม่นทางด่วนเด้ทุกคน มันก็เป็นทางปกตินี่แหละ แต่ว่าเอกชนเขามาลงทุนเฮ็ดแล้วก็เขาจะเก็บเงิน อยู่ปากเซนี่มีทุกบ่อนเนาะ มีทุกเส้นสิไป ทางไปปากซองนี่ก็มีเก็บเงินสองบ่อน ก็มีสองบริษัทเฮ็ด ทางไปจำปาสักก็มี ต่อไปอนาคตทางเมือเวียงก็มี ถ้าทางแล้ว มีเบิดทุกบ่อนเนาะทุกคนเนาะ ออกไปนี่ก็ต้องเสียเงิน นี่ก็เป็นทางปกตินี่แหละ บ่แม่นทางด่วน เห็นบางคนเขาเข้าใจผิดเนาะ เวลา โอ้ ข้ามมาปากเซ มาดูทางด่วนที่ลาว ทำไมมีสัตว์ มีวัว มีควาย อันนี้เบิ่งคลิปนี่แหละสิฮู้เนาะ มันบ่แม่นทางด่วน มันเป็นทางปกตินี่แหละ สาเหตุที่เก็บเงินก็คือเขาลงทุนเฮ็ดเอง เขาเลยเก็บเอาเงิน สัมปทานหลายปีทุกคน 40-50 ปีพู้นแหละ เก็บชั่วลูกชั่วหลาน สัมปทานหั้นนะ เพราะว่าลงทุนเฮ็ดทางมันเฮ็ดหลายเด้ มานี่ก็มาเก็บรถแต่ละมื้อ แต่ละมื้อ แต่ละมื้อ จักปีบัดนี้ เพื่อมันสิจบ เขาก็ไล่ไป 40-50 ปี คือทางตัวเส้นนี้บ่แม่น 51 ปีพู้นวะ เก็บเงินนะ แต่ว่าจั่งใดข้อยก็บ่ฮู้ แต่ว่าได้ยินคร่าวๆ ก็สิประมาณนี้แหละ นี่แหละเนาะ อธิบายให้ฟังว่าบ่แม่นทางด่วนเด้อทุกคน ไป แม่นบ่บิ?